สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ลาลีกาสเปนนัดที่ 17 อัลเมเรียเปิดบ้านเสมอกับมายอร์กาไป 0-0 แล้วโซเซดาดเสมอเลเบติสไป 0-0 ลาพามาเสมอกับกาดิสไป 1-1 ฮะ ส่วนเรอัลมาดริดเปิดบ้านถล่มเลบีริวไป 4-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเรอัลมาดริดขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงที่ 42 คะแนน อันดับ 2 คิโลนา 41 อันดับ 3 บาซ่า 35 อันดับ 4 แอตมาดริด 34 อันดับ 5 บิลบามี 32 อันดับ 6 โซซิดัดมี 30 ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ 17 และก็ 18 เป็นเซบียากับเซลตาบิโกที่มีทีมละ 13 คะแนน อันดับ 19 กรานาดามี 8 แล้วก็บ๊วยเป็นอัลเมเรียที่มี 5 คะแนน ส่วนดาวซัลโวในตอนนี้ก็ยังคงเป็นจูดเบลลิงแฮมที่ซัดไปแล้ว 13 ประตู มาดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปของลาลิกาสเปนครับ คืนวันจันทร์นี้นะฮะ คู่สุดท้ายของนัดที่ 17 คิโรนาก็จะเปิดบ้านเจอกับอาราเบส ส่วนนัดต่อไปเกมที่ 18 กลางสัปดาห์นี้เลยครับ คืนวันอังคารลาโยเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซีย แอตมาดริดเจอเกตาเฟ่แล้วก็กรานาดาพบกับทางเซบียา คืนวันพุธก็จะมีบาซ่าเปิดบ้านเจออาเมเรีย บิลบาพบลาพามัสแล้วก็บีริวเจอกับเซลตาบิโก คืนวันพฤหัสกาดิสเปิดบ้านเจอโซเซดัดเบติสเจอกับคิโรนาอาราเบสพบกับเรอัลมาดริดแล้วก็มายอร์กาเจอกับโอซาซูนา ข้ามไปที่ฝั่งเยอรมันครับบุนเดสลีกานัดที่ 15 เมื่อคืนนี้ไฟรบวกก็เปิดบ้านเอาชนะ FC โคโลนไป 2-0 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ต 3-0 บาเยิร์นก็เอาชนะสตุ๊ตการ์ดไป 3-0 ทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงยังเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่มี 39 คะแนน อันดับ 2 บาเยิร์น 35 อันดับ 3 ไลป์ซิก 32 อันดับ 4 สตุ๊ตการ์ดมี 31 อันดับ 5 ดอร์ทมุนด์ 26 อันดับ 6 ไฟรบวกมี 24 แล้วก็โซนท้ายตารางครับ อันดับ 15 กับ 16 เป็นอูเนเบอร์ลินกับ FC โคโลนมีทีมละ 10 อันดับ 17 แล้วก็ 18 เป็นไมล์กับดาร์มสตัดมีทีมละ 9 คะแนน ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นที่ซัดไปแล้ว 20 ประตู ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของบุนเดสลีกาเป็นเกมนัดที่ 16 นะฮะ คืนวันอังคารนี้เลย เบรเมนเปิดบ้านเจอไลป์ซิก ดอร์ทมุนด์พบไมล์แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์เจอกับดาร์มสตัดคืนวันพุธมีอูเนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอ FC โคโลน ไบเออร์เจอโบคุม แฟรงก์เฟิร์ตพบโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไฮเดนไฮม์เปิดบ้านเจอไฟรบวก สตุ๊ตการ์ดพบกับอัลส์บวก แล้วก็โวลฟบวกเจอบาเยิร์น ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานัดที่ 16 เมื่อคืนนี้นะฮะ เอซีมิลานก็เปิดบ้านเอาชนะมอนซาไป 3-0 ฟิเรนติน่าชนะเวโรนา 1-0 อูดิเนเซ่เสมอกับซาสโซโล 2-2 โบโลญญาเอาชนะโรม่าไป 2-0 ส่วนลาซิโอแพ้กับอินเตอร์มิลานไป 0-2 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงเป็นอินเตอร์มิลานมี 41 คะแนน อันดับ 2 ยูเวนตุส 37 อันดับ 3 เอซีมิลาน 32 อันดับ 4 โบโลญญา 28 อันดับ 5 แล้วก็ 6 เป็นนาโปลีกับฟิออเรนติน่ามีทีมละ 27 ส่วนอันดับ 7 โรม่ามี 25 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางฮะทีมตกชั้นเนี่ยโซนตกชั้นเนี่ยอันดับ 18 เอมโปลีมี 12 อันดับ 19 เวโรนามี 11 แล้วก็บ๊วยเป็นซาแลนิตาน่าที่มี 8 คะแนน ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปครับเริ่มที่คืนนี้นะฮะคู่สุดท้ายของนัดที่ 16 อาตาลันตาก็จะเปิดบ้านเจอกับทางซาแลนิตาน่าส่วนนัดถัดไปเกมที่ 17 ของฤดูกาลคือวันศุกร์นี้นะฮะเอมโปลีก็จะเปิดบ้านเจอกับลาซิโอซาโซโลพบกับเจนัวมอนซาเปิดบ้านเจอฟิอเรนติน่าแล้วก็ซาแลนิตาน่าเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคมมีโฟซิโนเน่เจอกับยูเวนตุสโบโลญญาพบแอตตาลันตาโตริโนเจอกับอูดิเนเซ่อินเตอร์เปิดบ้านเจอเลเช่เวโรนาพบกายารีแล้วก็โรม่าเจอกับทางนาโปลี บินกลับไปที่ฝรั่งเศสครับลีกเอิงนัดที่ 16 เมื่อคืนนี้น้องเปิดบ้านแพ้กับแบรสไป 0-2 ลอริยงแพ้สตาร์บุก 1-2 เมตแพ้ให้กับมงปริเย่ไป 0-1 ตูลูสเสมอแลน 0-0 มักเซยเฉือนเอาชนะเครงมองฟุต 2-1 ส่วนลิวก็เสมอกับปารีสแซงต์แชร์แมงไป 1-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงยังเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่มี 37 คะแนน อันดับ 2 นีสมี 32 อันดับ 3 โมนาโก 30 อันดับ 4 และก็ 5 เป็นลิวกับแบรสมีทีมละ 28 อันดับ 6 กับ 7 เป็นมาร์เซยกับลองมีทีมละ 26 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ 16 ลียงมี 13 อันดับ 17 ลยง 12 อันดับ 18 บวยนะฮะก็เป็นเครมองฟุตที่มี 11 คะแนน และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 17 ของลีกเอิงนะฮะก็เตะกลางสัปดาห์นี้คือวันพุธเตะพร้อมกันเลยเบรสเปิดบ้านเจอกับทางลอริยง เครมองฟุตพบกับแลนลียงเปิดบ้านเจอกับน้องมงปริเย่พบมักเซยนี้เจอกับลองปารีสเปิดบ้านเจอกับเมตแรงเจอเลออาร์ฟสตาร์บุกพบลิวแล้วก็ตูลูเจอกับทางโมนาโก